อยากเริ่มทานอาหาร Plant-Based แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง วันนี้เรามีคำตอบมาดูกันค่ะ การเริ่มทานอาหาร Plant-Based อาหารหรือของว่างแต่ละมื้อควรประกอบไปด้วยพืชผัก 2 ใน 3 ส่วน และเนื้อสัตว์ 1 ใน 3 ส่วน รวมถึงไข่ ชีส โยเกิร์ต หรือน้ำผึ้ง เมื่อร่างกายเคยชินกับการกินผักมากขึ้นแล้ว ให้ลองจำกัดการทานเนื้อสัตว์ต่อวัน และงดทานเนื้อสัตว์ในที่สุด และสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาและไม่รู้จะเริ่มทานยังไง เราขอแนะนำ VG for Love ที่มี PBD Mark ที่แบ่งกลุ่มตามพฤติกรรมผู้บริโภคพืชเป็นหลัก เบอร์ 1 Vegan J คืออาหารเจ เบอร์ 2 Vegan คืออาหารวีแกน เบอร์ 3 Lacto Veggie คืออาหารมังสวิรัติกับนม เบอร์ 4 Ovo Veggie คืออาหารมังสวิรัติกับไข่ เบอร์ 5 Lacto Ovo Veggie อาหารมังสวิรัติกับนมและไข่ ชาววีแกนที่ต้องการ diet ก็หาทานได้ไม่ยากเลย มาเริ่มต้นทาน Plant-Based กับ VG for Love ง่ายมาก ๆ สะดวกสบาย เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ แถมสุขภาพดีด้วยค่ะ